ไปกลัวตกจาก
อ่าสวัสดีค่ะคุณครูเอนะคะ วันนี้ก็จะมาดูการจัดกิจกรรมของเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลสองโรงเรียนบ้านหนองน้ำขุ่นกันนะคะ ว่าวันนี้เขาจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้างอ่าเด็กแต่ละคน
ครูคุยกับใครอ่ะ
คุยกับวิดีโอคุณครูจะถ่ายวิดีโออัพขึ้นในทีวีให้เด็กๆดู
แล้วทุกคนอ่ะ
ใช่ทุกคนเลย
ครูตอนนั้นอ่ะ
โอ้วันนี้ตั้งใจเรียนดีมาก อ่าหัวหน้าบอกทำความเคารพ
เด็กนักเรียนนะ
อ่าแต่
สวัสดีครับคุณครู Good morning teacher
อ่า sit down ยังไม่ goodbye เลย เพิ่งเริ่มเรียนยังยังไม่ goodbye นะคะ good morning กันก่อนอ่าตอนนี้นั่งสมาธิสองนาที เราจะมาดูกันว่าใครทำสมาธิได้บ้างโอ้แต่ละคนเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ไทออง
ก็เอ๊ะอะไร